สวัสดีจ้าหนุ่มหล่อสาวสวยทุกคน ย่าก็มาถึง เรียบร้อยแล้วลูกหลานบอนทำงานนะคะ อันนี้สิเป็น ท่อดูดน้ำ ระบายน้ำดูด เข้าสวนนะคะทุกคน รีวิวให้ลูกหลานดูก่อน นี่เครื่องอันเนี้ย อันนี้เครื่องปอจลจันทบุรีนะคะทุกคน เครื่องปั๊มน้ำดูดน้ำ ระบายน้ำ มาเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวยาสิพาไปดู ต่อน้ำ ปั๊มน้ำเข้าต่อค่ะปูไปแล้ว ตามปูไปดูกันเลยนะคะทุกคน นี่ สวน ทุเรียนของเท่าแก่เด้อทุกคน นี่ นะคะ อันนี้ก็สิเป็นคลอง น้ำนะคะ ดูดมอเตอร์ ขึ้นไปจ้า อันนี้กำลัง ไว้ตรงน้ำระบายน้ำ ตามปูไปดูกันเลย นี่ มาทำอันนี้เลยลูกหลานทุกคน เนี่ย ทอดท่อ ทอดอะไรเอาอะไรลงไปใส่นะคะ นี่ เทนมอเตอร์เพิ่นก็เฮ็ดใหญ่โอ้ย น้ำก็คัก เวลาดูดขึ้นใส่ทุเรียนนะคะทุกคน นี่
อะไร ยังไงของมัน
อันนี้จะเป็นน้ำจืด คลองน้ำจืดนะคะ นี่
คลองนี่แหละอันพอมาอันแมคโครมาขุดเข้ามานี่ตะกี้ มันเครื่อง
ว่า
ขุดนี่เข้ามานี่ มือมัน
มาโคเอาเอามาโคมาขุดคลองอันนี้เหรอ
เออขุดมาแตะฝุ่นขุดเข้ามา
อืม ขุดระบายน้ำ
คงแปดโมงแล้ว
กูเจเกียมมาหมดหรือยังพ่อ
หืม
กูเจเอาลงมาหมดหรือยัง
อ๋อบ่ได้ขันบ่มีกุญแจซ้ำนี่ขันไปนี่คือนี่ เบิดมันมาคันเครื่องที่ออกมันก็คันออกนี่แหละ
อืม
คันออกนี่แหละ มันบ่รู้เรื่อง คนมันบ่รู้เรื่อง แต่งานการคันมันรู้เรื่องแล้วเฉยๆแล้วก็มัดใหม่ แค่นั้นเองมันไม่ได้ของเรื่องยากสักหน่อยเลย มีน็อตซะที่ไหนล่ะเนี่ย ทำเป็นอย่างยากกูละงงมันไปขันน็อตอะไรทำไม
อันดูดน้ำไม่ขึ้นหรือว่าไงจัง
ขันทำไมอ่ะ
เอาเข้าใหม่
ก็นี่ก็ถอดตัวนี้ออกมาสวมใส่แล้วไปขันทำไม แค่นี้ก็จบแล้วไม่ได้ใส่กุญแจเลย อันนี้ก็เอาไว้เวลาร่างกาย
อืม
เล่นกาวเต็มมือเลย
น่ะไปเล่นทำไมอ่ะ มันแค่ของเล่น เล่นหอยดีกว่า
อยากดม
ไปเล่นกาวติดมือ ยิ่งเราไปติดแถวนี้ยิ่งออกหมดเลยโอ้โห
อืม
อ่ะงึกงักงึกงัก
กำลังจะเกี่ยมจะถอดออกนะคะทุกคน
โอ้โหตกน้ำกันแล้วกัน ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ถอดออก
มีมีดหรือเปล่าเนี่ย
มีแต่เลื่อย
เออเลื่อยก็ได้เดี๋ยวมันปาดได้เนี่ยอ่า
ผมได้มา ผมว่าต้องใช้เลื่อยอยู่แล้ว
เออโอเคโอเคโอเค ถอดไม่ออกเลย
ทำที่ขึ้นใหม่
นี่มันไม่ล่นเข้าบ่
ฮะ
มันไม่ล่นเข้าสวนบ่
เวลาฝนตก
ล้น
แรงน้ำป่ามันกำลังขึ้นน่ะ
ระวังกันอยู่เนี่ยเขา ถอนเครื่องขึ้นกันหมดแล้ว
อ๋อ ติดตัวนี้เนี่ย
เตรียมตัดท่อนะคะทุกคน
ต้องเอียงแล้วแหละไม่เอียงก็ไม่ออก
ตัดแล้วก็เอาเก็บแล้วก็เอาตัวสั้นลงไปต่อใส่ใหม่ค่ะ
ไม่รู้จะเลื่อยหรือเมื่อยไม่รู้
เดี๋ยวอันดีๆก็ไม่มี
จะมีอันที่เราใช้กันนี่แหละ
ต้องขาดอีกที
ถึงเหล็กแล้ว
โอ้ถึงเด็กแล้วพอ
อะไรง้างได้
กดกดดูที่แตกวะ กดแตกก็ออก ดึงขึ้นก็ได้กดก็ได้ เออโอเคไปเลยทีนี้ กดลงกดลงดึง ถอยตกน้ำก็เปียกแค่นั้นเองอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอก ให้มันหลุดเถอะ
โอ้ยทำไมมันแน่นเลย
ก็เราใส่แล้วข้างบน
ค่อยๆค่อยๆงัดขึ้นแล้วก็งบลงงึบงับงึบงับงึบงับเดี๋ยวก็ออก
โอ้ย อะไรวะ
<laughs>
ปาดยาวซะแล้วมั้ง
ถ้าน้ำมันแห้งลงทำไงอ่ะเอาสายใส่สั้นๆนะ เขาเขากลัวอะไรนะไอ้ตรงนั้นมันไปลึกที่ไหนเราก็ลงแค่นี้
โบราณ
ก็ไปลงทำไมทำไมดึงได้เอ้า
ดึงก่อนดึงก่อน ติดติดกอไผ่เปล่า
มันไม่มี
ระวัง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 
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
ระวัง
อะไรไงเนี่ย
มันลงได้ ติด
น้ำลึก
กูว่า
ติดไอ้นั่นไงมันติดไอ้ อะไรนะที่ หุ้มมันไว้อะ
โอ้
ติดหัวกะโหลก
ติดตะกร้อมันอ่ะ
ตะกร้ออะ
อ๋อ
ตะกร้อมันเกี่ยวกับไม้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หรือตะกร้อหายไปแล้วไม่รู้
เอา มามาเปล่า
อืม
มาโอ้ยโอ้ยมันจะดึงกูลงคลองแล้วเนี่ย
ใจเย็นปูใจเย็น
เอ้ย
ไป
ลื่นดึงไม่ไปเอ้ย
เดี๋ยวมันติดต่อไม้
โอ้
เอ้า
ตาย กูหมดแรงแล้ว
บอกแล้วไง
ปูก็ครึ่งไว้เฉยๆเดี๋ยวให้มันดึงมาครึ่งเฉยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นแป๊บนึง
เฮ้ย
เอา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 
อะไรเนี่ย
ให้ผมขึ้นฝั่งก่อน ขึ้นฝั่งไม่ได้เอา เอาไป
เดี๋ยว
ลงเลย
ไม่น่ามันนักอะไรมันนักนะอันนั้นเอง
หนักนี่
ตะกร้อดึงไม่ขึ้นน่ะ
เออ แล้วก็นักก็มันไป้ขูดดินอีกมันก็ดึงออกมาอีก
โอ ย เออ เพื่อจะขึ้นได้โห
ถอดตะกร้อยกออกเลย
ทั้งน้ำทั้งอะไรนักมากเลย
คนเดียวไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวหรอก
กินไม่ลง
สามคนยังเอาไม่อยู่
โอ้โห มองไม่เห็นด้วย
น่ะรูดรูดปากมันออกแล้วก็ปล่อยลงไปก่อนไม่ต้องเอาขึ้นมาเดี๋ยวเอายัดใส่ตัว
เดี๋ยว มันมองไม่เห็น แก้ได้มันมองไม่เห็นว่าอยู่ไหน
เออเอาเอาเอากระตุกออกก่อนนั่นแหละไปแก้นั่นทีหลังตัวนั้นมันใส่เชือกขันอยู่นี่
ขันพเนาะอะ
อ่าขันจะเนาะอยู่
ในขันไปแล้ว ไปตามน้ำแล้วตอนนี้
เชือกมาเชือกมาลำมัน
ยังไม่มาก็ กลัวมัน ไปตามน้ำน้ำมันขึ้นอ่ะ
พาลูกหลานดูรอบ รอบสวนจ้าลูกหลานทุกคนทุกคน นี่ อันนี้สิเป็นทุเรียนปลูกนะคะลูก สองต้นคู่ปลูกทุเรียนสมัยใหม่ค่ะโคนหนึ่งสิได้สองต้นนะคะ นี่ โคนหนึ่งสองต้นจ้า นั่นแหละตินเทไปพุ่นในลูกหลานทุกคน มาด้านภูมิทั้งพี่ก็คือเหมือนกัน นะคะ นี่ ให้ลูกหลานดูทั่วเรียน งามบ่ลูกหลานงามบ่ อันนี้เป็นสะพาน นะคะลูกหลานทุกคนทุกคนสะพาน ใต้ อันสวน พุ่นแหละยาวขึ้นไปถึงพุ่นแหละพุ่นแหละ ถ้าพุ่นแหละภูเขา นะคะ นี่ รอบรอบ ด้านทางพุ่นกับพุ่นเนี่ยลูกถึงพุ่นนะคะ งาม วิวบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็พุ่นแหละ ยาวถึงพุ่นแหละ ให้ลูกหลาน มาแล้วก็ต่างรีวิวให้ลูกให้หลานได้ดูไปด้วยกันจ้า มาทำงานไปด้วยให้ลูกหลานชมวิวชม หัวชมสวนบรรยากาศสวนทุเรียนไปด้วยนะคะทุกคน นี่ พูดอันนั้นจะเป็นตีนเขาภูเขานะคะทุกคน อันนั้นทางพุ่นก็เป็นภูเขาค่ะลูก ภูเขาตีนเขาก็ปลูกยางปลูกอะไร นั่นแหละบรรยากาศ ในป่าในดุงในเขาก็ <laughs> เนี่ยเอาหัวกะโหลกตัวนี้ขึ้นมาต่อใส่ไหมนะคะทุกคน บานต่อใส่ไหมแล้วก็ซุกหัวกะโหลกเข้า
เอาดันเอายกไปหมดหรอดีกว่ายกไปเอา เออเอาดันตรงนี้มันจะได้งัดไปงัดมา อืม เอางัดงัดกึกกักกึกกักตรงนี้ไง อืมไปเลย
<laughs> ตีผิดตีนักแข่งตัวเองอีก
เอาดิลองดูดิ ลองดู ถอยมาอีกหน่อยได้ไหม ถอยมายันนี่ เออเอา
เอานะ
เอา
ผมมาจับนะ
เอา นั่นเอาอีกอีกอีก อีก อีกหน่อยนะ อีกหน่อย โอเคพอ ทำไปเลยทีนี้ เดี๋ยว
มีไม้ขาว นี่ตัวนี้
อืม ตัวนั้น เออค่อยๆเอา
ตัวไหนก็ได้เหมือนกัน
ตัวไหนก็ได้เออเอาขึ้นมานี่ก่อนมันไม่เกะกะไง ตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวรวบ ตัวรวบ
แบบไอ้นู่นป่ะ
นั่นเออ
นอนแล้วล่ะ
เออ
พอน้ำแห้งลุงเอ้ย
จะทำไงอ่ะ
<laughs>
โอ้ยกว่าจะแห้งอีกนาน
น้ำแห้งโอ้ย โอ้ยให้มันนู่นแหละ เดือน ห้าหน้าแรงปีหน้าแหละ
โอ้ยกว่าจะแห้ง
อืม โอเค ถึงตอนนั้นก็โอเคไม่เป็นไร
จ้างผมไปเอาเครื่องขึ้นสองร้อยตัดทอยเฉย
ตรงไหน
เนี่ยห่างกันนี่แหละ นี่หลังก็ไผ่เนี่ย
เออเด็ดจังสอง
เห็นไม่ได้แล้ว
เออเดี๋ยวมันก็หลุดอ่ะ
มันดูดแรงเครื่องตรงเนี้ย
เออดูดกระตึกกระตึกหรือก็หลุดดิ
เวลามัน จะลองเครื่องพอดีอะ
อ่ะ อ่ะมาเอาใส่ออกก่อนเอา รอบสองรอบรอบที่สามเอาเอาตัวนี้ไปให้ถึง
โอ้ยมือมือ ระวังมือนะ
เอาตัวนี้ไปให้ถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเราล็อกเลยล็อกเอามาล็อกนี่เลย เอา ล็อกตัวนี้ไปก่อนล็อกตัวนี้ไปก่อนเดี๋ยวมันหลุด
สั้นป่ะ
ได้ไหมเออล็อกไปเลย
ดึงไหน
เอา เอาไหมเอาไว้ดิ จำไม่ได้เออถึงถึงไว้บนนั่นแหละ จะใส่ง่ายดี
ใช่
เอา
อาจจะผมไป
ตาย
ดูข้างล่าง
เออเอาไป
เพราะมันต้องดันอยู่แล้ว
มันหนักเออ
ไม่ดันไม่เข้าหรอก
ของมันหนัก มันจะง่ายดี เอาดันออกไปเออ เออดูดูก่อนมันอยู่ทางไหนอ่ะไอ้ที่ฝากระโหลกมันปิดให้มันให้มันหย่อนๆน่ะยกขึ้นดูดิ เออเอาดันเข้ามาเนาะเอาดันเข้ามาเอาดันดันไป ดันไปเอาดันไปเอาดันไป อู้ยทีนี้มันปาดยาวเลยมันมัน เขาว่าจะเอาไปซ่อมไม่เห็นไปซ่อมเลย จะไปใส่อยู่นี่ยังไงเดี๋ยวมันขาด
เออก็ใช่ไง
มันเขา เราเขาไม่ได้เขาทิ้งในบ้านนี่ มันจะมาใส่นี่ได้หรือท่อดำ ก็มันแข็ง นะทำไมมันไม่เข้าเลย
เขาได้ใช้ อ่านะ มาดูกระโหลกก่อน
ได้แล้ว ได้ป่ะ
ข้างบนมันสูงใช่ไหมข้างล่างต่ำข้างบนมันก็สูงข้างล่างก็ต่ำ
เออใช่
เออมันห้อยอะเนาะ
อะไรมันพูด เอออะไรวะ คนมันชอบพูดตลกอยู่เรื่อยเว้ย อืมดัน อ่ะไม่กลัว
ได้ได้
อีกอีก อีก อีก ด้วยไม่เข้าดิโอ้จะขโมยเอาแล้วมันผุ เขาสั่งไม่ทำเดี๋ยวมันก็โดน
บ้าน
ไม่เหมือนเดิมขึ้นบ้านทำไม
เอาลูกเดียวพอแล้ว
เดี๋ยว กูมันซึมซับออกหมดแล้วเนี่ย เสียพลังงานไปหมดแล้วเนี่ย จะเอาพลังงานที่ไหนมาเพิ่มล่ะเนี่ย
เหงื่อ เหงื่อเต็มตัวไปหมดเลยอะ
กลัวตกน้ำก็เท่ากัน
อาบน้ำอาบน้ำ
ก็เลยเปียกหมด น้ำอยู่บนตัวก็เยอะแยะ
ทำมันนะ ลุงมาแล้ว
โอ
หลุดอะ
้
แต่ตัวล่างมันมัดใหม่แล้ว
ใช่ใช่
หลุดแล้ว
รู้แล้วที่มีหลายตัวรู้แล้ว
ไอ้ตัวนี้ตัวหนึ่ง
เออตรงมาขันนี่ไงเนี่ยตัวนี้ไง
อืม
จำไม่ค่อยได้ นี่
มันไม่แน่น
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้อให้หลานอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง
โอ้เย็นเย็นเย็น มันดึงซ้ายอย่างเดียวหมาไม่มีแล้วตอนเนี้ย
คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างสุขประการ ถ้ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคนอยู่ดีมีสุข ร่ำรวย
รวบมาเลยรวบมาเลย
ทุกคู่ทุกคนจ้าบ๊ายบายจ้า
เลย